วันนี้เราตั้งใจจะชวนแฟนทะเลาะเออในวันที่เราชวนแฟนทะเลาะเราเป็นผู้เริ่มด้วยอาจจะอึดอัดอะไรหรือว่าแฟนเราเอ่อ ทำอะไรให้เราไม่ถูกใจเออบอกให้ซื้อเย็นตาโฟดันซื้อพิซซ่าเออ บอกให้แบบว่าเออเราตั้งกับข้าวเสร็จแหมมานั่งทึบปุ๊บกินข้าวเลยโอ้ยเราทำแทบตายมาวางปุ๊บแทนที่จะมากินพร้อมกันเอากินก่อนเราอีกโอ้ยมีเรื่องให้งอนสารพัดสารเพแต่ตอนนี้ยังไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่เรารู้สึกว่าวันนี้เราจะต้องปะฉะดะกันแล้วแหละนะคะดูซิว่าการทะเลาะของคุณจะจบด้วยมุมมองไหนบางคนจบกันด้วยที่แบบต่างคนต่างโอ้อยู่กันคนละมุมห้องไปนั่งเล่นมือถือบางคนก็จบกันด้วยการกอดรัดฟัดเหวี่ยงไปกันอยู่บนเตียงเลยขาสั่นเตียงสั่นกันไปเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ถ้าการทะเลาะกันของลงของเราทั้งคู่จะจบลงด้วย อารมณ์ใดใครทะเลาะกันอยู่คะแล้วจะได้คืนดีกันไหมอ่ะเดี๋ยวรู้กันนะคะ random นี้นะคะเป็น random เปิดกว้างทุกราศีเลยใครก็ตามทุกราศีทุกลัคนาที่เข้ามาถ้าหัวข้อนี้มันเป็นเรื่องราวที่คุณอยากรู้พอดีนั่นคือโชคชะตาของคุณที่มาเจอ random นี้ค่ะนะคะอ่ะเดี๋ยวเราเปิดพลังงานแฟนคุณเลยดีกว่านะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะเอาพลังงานราศีแฟนคุณเลยและตัดสรุปที่บทสรุปของความรักในวันนี้นะจะทะเลาะกันทั้งทีหรือว่าจะหายโกรธหายงอนกันในวันเดียวกันไหมนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะเข้าสู่โลกแห่งความเชื่อโลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot แม่วันนี้จะทะเลาะกันให้ได้นะแต่แต่ก็ไม่ได้มีอะไรนะคะ วันนี้นะคะคนที่เข้ามาดูเนี่ยแฟนคุณอยู่ในกลุ่มของราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูราศีเมถุนราศีตุลแล้วก็ราศีกุมเห็นในพลังงานนี้นะ ดังนั้น จะทะเลาะกับแฟนเหรอจ๊ะ ฮะจะหาเรื่องแฟนในในกลุ่มราศีนี่คือแฟนคุณนะคะ แฟนของคุณในอยู่ในหกราศีนี้ถ้าตรงแค่หกราศีนี้ไปละไปต่อก็ให้จบคลิปนะคะเดี๋ยวเชื่อมโยงนักษัตรให้บางคนอยากรู้นักษัตรเนาะเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มของปีขานปีเถาะนะคะขานเถาะ แล้วก็มะเสงมะเมีย วอกกุลนะนี่คือนักษัตรตรงราศีตรงนักษัตรเหมือนดูดวงส่วนตัวแบบเจาะลึกเลยแต่ถ้าตรงแค่ราศีหรือตรงแค่นักษัตรก็ถือเป็นพลังงานของคุณฟังให้จบคลิปเช่นเดียวกันนะคะขอดูตอนจบหน่อยสิโอ้โห เงาใช่ แบบจะทะเลาะกันทำไมจะทะเลาะกันทำไมคือแบบอารมณ์แบบมันเป็นเรื่องเล็กมันจะทะเลาะกันทำไมไม่อยากทะเลาะไม่อยากชวนอย่าชวนทะเลาะอ่ะมันจะเป็นอารมณ์นี้นะคะถามว่า ไพ่ใบนี้ก็อยู่กันดีๆนะอันนี้ตั้งธงรบแล้วนะอันนี้ก็อันนี้ก็พร้อมอธิบายนะแต่รู้สึกว่าโอ๊ยทำไมต้องรบแต่มีคนนึงนะฉุนเฉียว โอ้โหจะทะยานนะคะจะจะลงสู่สนามแล้วนะอืมเรามาดูบรรยากาศการทะเลาะกันของคุณกันดีกว่านะ บรรทัดต่อมาเนี่ยจะเป็นเรื่องราวที่ไพ่กำลังจะสาธยายเล่าเรื่องนะคะ การพยากรณ์ดวงของคนที่กำลังจะทะเลาะกันแล้ว เออ random นี้อาจจะดูแปลกๆนะคะ แต่บางทีเนาะ เรา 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 เราต้องทะเลาะกันวันนี้ แต่บางทีมันเซนส์มันก็บอกเนาะ บางทีก็ไม่ได้ตั้งใจ แต่เรารู้สึกว่าพอทะเลาะกันแล้วเนี่ย ผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะได้รู้กัน อืม มาดูซิผลลัพธ์ของการทะเลาะกันครั้งนี้จะจบลงแบบไหน โอ้โห ไพ่เดททะเลาะแน่ แล้วทะเลาะวันนี้ต้องเคลียร์ให้จบด้วย วันนี้ไม่จบไม่ต้องนอน วันนี้ไม่จบไม่ต้องกินข้าว วันนี้ถ้าเราเคลียร์กันไม่จบไม่ต้องออกไปไหน ไม่ต้องไปทำงานลาเลย เออ เอาขนาดนั้นเลยนะคะ สิ่งที่จะเล่าเรื่องต่อไปนี้อาจจะเป็นเรื่องราวของคุณหรืออาจจะไม่ใช่ หรือแล้วไม่ตรงนะคะ ฟังไว้เป็นแบบวิจารณญาณ และเรื่องราวที่กำลังสื่อสารนี้อาจจะเป็นแค่บางช่วงบางตอนที่คุณต้องการเข้ามาหาคำตอบ เลยจึงเข้ามาถูก random นี้เข้ามาดึงดูดเข้ามาหรือบางคนก็รู้สึกว่าตรงตลอดทั้งคลิปมันมีค่ะ มีทั้งตรงไม่ตรงเลย อาจจะตรงบางช่วงบางตอนนะคะ ก็ขอให้เข้าใจว่านี่คือพลังงานรวม เราโจทย์เนี้ยมันเป็นโจทย์ที่ดึงดูดทุกคนที่อยู่ในทุกราศีทุกลัคนา เพราะว่าเราตั้งที่ว่าเหตุการณ์นี้กำลังจะเกิดขึ้น ทุกคนมีสิทธิ์เข้ามา ถ้าเหตุการณ์นี้สมพงษ์สัมพันธ์กับดวงของคุณ ชัดเจนนะคะแต่ถ้าเอาคำพยากรณ์นี้เป็นตัวชี้วัดดวงของคุณ อันนี้ถือว่าไม่ใช่นะ แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัว ทักถามที่ ไอ ดี ไลน์ หน้าปกช่อง YouTube หรือคำอธิบายใต้คลิปนี้ มีช่องทางการติดต่อง่ายๆนะคะ เลือกดู อ่ะ คุณตั้งใจทะเลาะมีไพ่ Justice เอาแหละ วันนี้ต้องเคลียร์ หัวเด็ดกินตีนขาดก็ต้องเคลียร์วันนี้ Justice ก็คือต้องมีเหตุผลเข้ามาพูดคุย แสดงว่าเรื่องทะเลาะนี้บางทีไม่ใช่เรื่องเล็กนะคะ อาจจะเป็นเรื่องใหญ่หรืออาจจะเป็นเรื่องที่สะสมเป็นพลังงานหมู่ เอ่อ เป็นพลังงานเกิดภูเขาไฟเลยก็ได้ ดังนั้นนี่คือเรื่องใหญ่ที่คุณจะเคลียร์ เพราะว่านี่คือไพ่ใหญ่นะคะ เคลียร์วันนี้ต้องจบต้องรู้เรื่องต้องเข้าใจกัน เหตุและผลต้องใช้ผิดเป็นผิดถูกเป็นถูกว่ากันยอมรับ ถ้ายอมถ้าผิดก็ต้องยอมรับ ถ้ามั่นใจว่าตัวเองถูกต้องบอกไปเลยว่าสิ่งที่เราพูดถูกหรือไม่ ต้องมีการพูดคุยกันอย่างเคลียร์คัดในวันนี้ พลังงานต่อมาค่ะคนทุกอย่างเนี่ยจะจะถูกพูดแปลกนะ มันเหมือนกับว่าเราต้องพูดต้องคุย แล้วมีพลังงานของการจบ แต่การสื่อสารคำพูดยังอยู่ในขอบเขตของการถนอมน้ำใจ คือเป็นขอบ เขาเรียกว่าเป็นคำพูดที่แต่ละฐานคู่ดวงอ่ะพูดกันอยู่แล้ว แต่มันไม่ใช่การขึ้นเสียง มันไม่ใช่การโจมตีด้วยคำพูดและวาจา แต่มันเป็นการพูดที่แบบยังมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน เพราะมันมีความเป็นการหยิบยื่นความสัมพันธ์กันอยู่และคาดหวังว่าการคุยครั้งนี้มันจะทำให้จบวันนี้และอนาคตเราจะได้เปิดโล่งเปิดกว้างและสดใส ดังนั้นคุณทั้งคู่จะใช้เหตุและผลและใช้คำพูดที่แบบทำไมคุณถึงเป็นแบบนี้ล่ะ ทำไมคุณถึงถึงไม่เข้าใจในสิ่งที่ฉันกำลังสื่อสารล่ะ แต่มันเป็นน้ำเสียงที่เรียบ แต่มันไม่ใช่ต้องการให้เอาน้ำเสียงนั้นเนี่ยไปตัดใจใคร ก็แสดงว่าทั้งคู่เนี่ยยังรักกันอยู่นะ และคาดหวังว่าพอคุยกันวันนี้และอนาคตข้างหน้ามองโลกได้สดใสแล้วเราก็ยังเป็นคู่กันอยู่ สิ่งที่คุณอาจจะเคลียร์ในวันนี้คือความเข้าใจผิดหรือเป็นการเข้าใจหรือเป็นการจับได้ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เกี่ยวกับรักสามเศร้าอาจจะมีเรื่องบาดหมางใจหรืออาจจะมีเรื่องกระทบใจหรืออาจมีเรื่องไม่เข้าใจแต่มันมีผลต่อใจดังนั้นผลต่อใจบางคนอาจจะเป็นแค่ ทะเลาะกันเองด้วยเรื่องของคนอื่นอาจจะอาจจะมีจับได้ว่าแฟนไปกดหัวใจให้ใครหรือมีคนบอกว่าไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ซึ่งมันเป็นการคุยกันแบบต้องจบในวันนี้เพียงแต่ว่าไม่ได้ต้องการจบชีวิตไม่ได้จบต้องไม่ต้องการจบความรักแต่เป็นการต้องการจบปัญหาเออจบและเคลียร์ปัญหาเรื่องนี้ทั้งนั้นบางทีก็เขาอาจไม่ถูกใจครอบครัวเราเราไม่ถูกใจพ่อแม่แฟนคือมันแล้วแต่แล้วแต่แต่มันเป็นปัญหาที่คาใจกระทบใจสะสมมานาน หรือเป็นปัญหาที่มองว่ามันต้องเคลียร์แล้วแหละเพราะมันจะรบกวนความเป็นอยู่ของชีวิตคู่ของเราแหละหรือความรักของเราแหละอืม เห็นไหมคุณทั้งคู่ยังรักกันในเมื่อรักกันดังนั้นมันคือการเคลียร์ให้จบเพื่อที่จะไม่เอาปัญหานั้นมารกรุงรังหัวใจนะคะยังอยู่บนพื้นฐานของความรักไม่ต้องการเลิกกันแต่ต้องการทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะ ทุกอย่างอยู่อยู่บนเส้นทางของการเขาเรียกว่าไม่ตึงไม่หย่อนพูดบนพื้นฐานของใจที่มันเหมือนพยายามที่จะปรับเข้าหากัน เหตุแห่งทุกข์และการดับทุกข์และการเข้าใจกันดังนั้นจึงเป็นเรื่องราวของไพ่ใบนี้ในตำแหน่งของไพ่ของความ เอ่อมองทุกอย่างอย่างอย่าง อย่างไม่ใช้อารมณ์ ความซับซ้อนนะคะจะถูกขยายและจะถูกตอบโจทย์เป็นข้อๆอ่ะเพราะอะไรหนึ่ง สอง สาม สี่ หรือว่าลำดับเรื่องราวให้อธิบายเป็นช็อตๆมันจะถูกขยายความซับซ้อนจะถูกขยายและถูกแก้ไปทีละจุดจนเคลียร์ จบแล้วก็นิ่งที่สุดอ่ะถือว่าดีนะถ้าถามว่าการเคลียร์แบบนี้ดีไหมดีนะอ่ะ ทีนี้หลังจากการเคลียร์กันสถานการณ์คุณจะจบแบบ แบบไหนอ่ะต่อไปนี้เราจะดูแล้วนะคะเมื่อเราเคลียร์กัน เคลียร์ทีละจุดคลายปมความซับซ้อนในใจแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากการเคลียร์คืออะไรสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากการเคลียร์คืออะไร ทุกอย่างสำเร็จไปได้ด้วยดีค่ะ ทุกอย่างไม่ไม่ได้ ไม่ได้ เราไม่ได้ต้องหาคำตอบว่าเราจะเลิกกันแต่เราหาจุดที่ลงตัวแล้วมันก็เป็นไปในทิศทางที่คาดไว้นะคะต่างคนต่างมีเหตุและผลให้กันต่างคนต่างหันมาพูดคุยกันแล้วก็เข้าใจและผ่อนปรนกันมากขึ้นนะคะพลังงานนี้คือความสับสนในใจที่เกิดขึ้นนะคะ ความรู้สึกอยากจะทะเลาะกันซ้ำอีกครั้งเนี่ยมันเหมือนมันเหมือนเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องกวนใจมันเหมือนกับว่าคุณใช้น้ำเย็นคุณมองว่ามันอาจจะเคลียร์เคลียร์ได้แหละมันอาจจะคุยได้เคลียร์หมดแต่มันอาจจะมีอะไรที่เรารู้สึกว่าอย่าให้มันเกิดขึ้นอีกนะ อย่าให้มันว้าวุ่นในใจอีกนะอย่าทำอะไรลงไปโดยไม่คิดหรือประมาทหรือเลินเล่อหรือไม่ใส่ใจกันอีกนะมันเหมือนมีข้อตกลงกันเกิดขึ้นในตำแหน่งนี้และจบด้วยความสุขค่ะ ความสุขในที่นี้จบแบบไหนคือจบด้วยความเข้าใจแต่เป็นความเข้าใจในระดับที่ ในระดับหนึ่งเพื่อรอดูว่าจะเกิดปัญหาอีกหรือเปล่าแต่มันยังอยู่บนพื้นฐานของความรักที่มีรักต่อกันนะคะ ยังเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันค่ะยังไปในทิศทางเป้าหมายของความรักเดียวกัน และยังคงเป็นความสุขนะคะคุณจะจบกันด้วยความสัมพันธ์ที่ดีจบด้วยการความรู้สึกที่ดีและจบด้วยมุมมองความคิดความรู้สึกที่มีความสุขค่ะไม่ได้มีความแร้งแค้นนะคะทุกอย่างจะเข้าที่เข้าทางทุกอย่างจะไปในทิศทางที่ดีและมีความสุขแล้วก็ทุกอย่างก็ไปในมุมมองของ ของของความรักความผูกพัน ถามว่าจบแบบไหนจบแบบเคลียร์ค่ะแต่ แค่ขอร้องว่าอย่าทำอะไรอีกดังนั้นการขอร้องนี้มันคือคือการเข้าใจเข้าใจแหละแต่อยากให้เข้าใจได้มากกว่านี้ขอพิสูจน์หน่อยแค่นั้นแล้วทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีจบแบบ happy ending นะคะกับเรื่องราวการทะเลาะกันการเคลียร์กันครั้งนี้แล้วจบด้วยความรักความผูกพันจบอยู่ในอ้อมกอด จบอยู่ในภวังค์ของความสุขจบอยู่ในของความเข้าใจที่ดีงามและจบ ไปด้วยความหวังว่าทุกอย่างมันจะถูก ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้น เราจะเข้าใจกันมากขึ้นนะคะดังนั้นถือว่าจบดีไม่ได้มีปัญหาอะไร มาดูภาพความรักของการจบกันไหมอ่ะเดี๋ยวเปิดภาพความรักให้ดูหน่อยนะคะ อ่าช่วยฉายเป็นโรงหนังภาพยนตร์นะคะปอเอ่อหรือว่าจอโปรเจคเตอร์กันหน่อยว่าตอนนี้จินตนาการความรักจะจบแบบไหนจินตนาการความรักจะจบแบบไหนขอให้ภาพนี้เกิดขึ้นกับคุณในเร็ววันนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะเอาใบไหนดีเอาใบบนหรือใบล่างเอาใบบนก่อนอืม ว้าวก็คุยกันไปเออคุยใบล่างนะ ก่อนคุยก็มีเรื่องคนอื่นมั่งทำให้เรามีปัญหาทั้งๆที่เราก็รักกันเรื่องราวมั่งสภาพแวดล้อมมั่งอะไรก็ตามมันมันส่งผลให้เราเหมือนจะทะเลาะกันแต่พอสุดท้ายปลายทางเมื่อเราเคลียร์แล้วว้าย Marriage โอ้โห Wedding bell are ringing นะคะระฆังวิวาห์ลั่นซ้ำใครก็อาจจะมีมุมมองความรักที่ชัดเจนขึ้นหรือบางทีคืนนี้อาจจะได้ดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ซ้ำ แบบกระหนุ่งกระหนิง วีดวิวไปเลยก็ได้นะคะเหมือนการแต่งงานซ้ำเหมือนเราได้รักกันซ้ำเหมือนเราเข้าใจกันใหม่ Marriage แต่งงานกับผมนะหรือว่าคืนนี้เรามาฉลองน้ำผึ้งพระจันทร์กันในในช่วงเวลาที่เราเคยฉลองมาแล้วเอาละค่ะตัวใครตัวมันแอร์เย็นฉ่ำนะคะแล้วก็ แอร์เย็นฉ่ำภายใต้ ภายใต้เรือนร่างซึ่งกันและกันหรือ เตียงนอนที่แสนจะหนานุ่มสปริงเวย์อะไรก็ตามนะคะก็ถือว่าขอให้คุณมีความสุขนะคะอ่ะก็ฝากไว้พลังงานนี้ถ้าใครสมพงษ์สัมพันธ์ให้ดึงดูดไปเลยนะแสดงว่าคุณไม่ทะเลาะกันขาดหรอกค่ะเดี๋ยวคุณจะรักกันแล้วก็จบลงด้วยความ happy ending นะคะก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีค่ะใครมาเจอขอให้ให้เรารู้ว่าการเคลียร์กัน ในบรรยากาศที่พร้อมคุยย่อมดีกว่าบรรยากาศที่พร้อมปะทะ อ่ะนี่นะนี่คือสิ่งที่โชคชะตาอยากสื่อขอบคุณนะสำหรับการติดตามใครกดปุ่มติดตามนะใครเป็นผู้ติดตามใหม่ Happy Ending นะคะหรือใครอยากจะแบ่งปัน เราจะไปปันบุญกันที่ช่องชุมชนเสมอเนาะก็สามารถแบ่งปันได้ที่คำอธิบายใต้คลิปหรือกดปุ่ม Super Thanks แบ่งปันได้เลยค่ะปุ่ม Super Thanks ที่ทาง YouTube จัดทำขึ้นสะดวกสบายต่อคนทั่วโลกที่อยากจะสนับสนุนและพัฒนาการของช่องนะคะหรือใครอยากจะแชร์เป็นพลังงานบวกแชร์เป็นค่าครูแชร์เป็นคนที่ขยายดวงเปิดดวงสร้างมิติแห่งรักและสร้างความเข้าใจให้คนอื่นได้มีสติก็สามารถแชร์พลังงานนี้ได้เพราะว่า random นี้เป็น random ที่ค่อนข้างให้แง่คิดที่ดีนะคะฝากไว้ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ